ในยุคสมัยที่เทพนิยายและมนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกัน มีพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าสิงห์ที่ได้จำศีลอยู่ในถ้ำลึกลับ ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำตกแห่งหนึ่งสิงห์ได้หลับไหลไปเป็นเวลาหลายพันปี จนกระทั่งเสียงเพลงที่ไพเราะของกินนารีสาวที่ชื่อว่ามณี ได้ปลุกเขาขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวว่าได้ปลุกพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมา มณีเป็นกินนารีที่มีความงดงามและเสียงร้องที่ไพเราะจับใจทุกๆวันเธอจะบินไปเล่นน้ำและร้องเพลงที่หน้าถ้ำของสิงห์ วันหนึ่งขณะที่มณีกำลังเล่นน้ำเธอได้สัมผัสถึงการเคลื่อนไหวใต้ผืนน้ำและได้พบกับสิงห์ที่ตื่นขึ้นมา มณี โอ้ เจ้าคือใคร และทำไมถึงอยู่ใต้ผืนน้ำของถ้ำแห่งนี้ สิงห์ ข้าคือสิงห์พญานาคผู้จำศีลและเสียงของเจ้าได้ปลุกข้าขึ้นมา มณี ข้าไม่ตั้งใจจะปลุกใครแต่ข้าดีใจที่ได้พบกับเจ้า แววตาทั้งสองมองกันอย่างลึกซึ้ง สิงห์ เจ้าไม่กลัวข้าจะทำร้ายเจ้าหรือ มณี ข้าจะกลัวเจ้าทำไม แววตาของเจ้าใช่ว่าจะทำร้ายใคร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สิงห์และมณีได้ใช้เวลาร่วมกัน โดยสิงห์จะบอกเล่าเรื่องราวของโลกใต้น้ำ และความรู้ที่เขารับรู้จากการจำศีล ในขณะที่มณีจะแบ่งปันความสุขจากการบินไปในโลกบน ความรักของพวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในตำนาน แต่ยังถูกบันทึกไว้อย่างสวยงาม ในบทเพลงและการเต้นรำของชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ ถือเป็นการผสมผสานของโลกบนและโลกล่าง